ก็เป็นแบบเนื้อหาที่พวกยูทูบเบอร์มันเอาไปทำกัน มันจะเป็น อะไรนะ ความกว้างของภาพ คนละอย่าง สุดยอด
เอา
โอ้ย
อะไรวะ
โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย
เอา
ล้างหน่อยไหม กี่นาทีแล้ว
นี่มันนี่มันมีผ้าเนี่ย
เทคนิคของการทาสี
ต้องให้เละทั้งตัว ช่างสีต้องละเลง
ล้างหน้า
<laughs>
เทคนิคไม่ยาก เดี๋ยวนี้เขาสีเขาสำเร็จหมดแล้วไม่มีอะไร
ผสมเสร็จนะ
มีฮอตถาดเห็นแล้ว ถาดนี้ก็ หาซื้อเอาตามร้าน
เออแล้ว
ขายของตามร้านขายผลไม้ ถาดอะ
ตามร้านขายผลไม้ ใช่ไหม
ว่าไป ต้องใช้บันไดครับส่วนสูงไม่พอ
เออ บอกว่าให้ ไอ้ลูกชายมา ละเลงเนี่ยวาดก็
วันนี้มา เป็นช่างทาสี ช่างทาสีในตำนาน ขึ้นที่สูงเลย ความดันสูง ดันทุลัง การทาสีมีอะไรมากไถขึ้นไถลงครับ ลูกกิ้ง คนไม่ใช่ช่างทำ
ไม่ใช่ช่างก็ทำได้นะ
ออกมาจะเป็นยังไงวะเนี่ย
สวยกว่าช่างอีก ไม่เห็นแต่ช่าง บ้านนอกอ่ะ ทากระลืดกระลาดไปก็จบงานรับตังค์ <laughs>
ขอให้จบงานแล้ว
ส่งรูปไปโอเคแล้วครับเจ้านาย โอนเงินมาเลยครับ ยังว่านะถ้าอะไรทำเองได้มัน เนาะ ทำเองดีกว่า
ทำเองมันจะละเอียดกว่า ดังนั้นดีและตัดสินใจ เป็นเชื้อสายช่าง มันเลยเกิดความกล้า กล้าที่จะทำ กล้าที่จะเสี่ยง
รู้ว่าเสียงเหรอ
ขึ้นไม่ถึงไหมเนี่ย
โอ้ ต้องใช้บันไดลิงแล้วเหรอ นะ
เนี่ย ขึ้นไม่ถึง
เตี้ยจัด